แก้วเก็บความเย็นต้นทุนหลักสิบที่เมืองอี้อู ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แก้วเก็บความเย็นกลายเป็นหนึ่งในสินค้ายอดนิยมที่ขายได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในประเทศไทยที่อากาศร้อนทำให้คนมองหาแก้วที่ช่วยรักษาความเย็นและความร้อนได้นาน รวมถึงมีคุณภาพดี เช่น ผลิตจากวัสดุสเตนเลส 304 หรือ 316 รวมถึงต้องมีดีไซน์ที่โดดเด่น และมาพร้อมฟังก์ชันครบครัน เป็นสินค้าที่จับกลุ่มได้หลากหลาย ตั้งแต่ใช้งานทั่วไปไปจนถึงกลุ่มพรีเมียม และถ้าพูดถึงแหล่งค้าส่งที่ผลิตสินค้าได้ต้นทุนต่ำที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ชื่อของเมืองอี้อูประเทศจีนต้องติดอันดับต้นๆอย่างแน่นอน CTW CARGO จะพาไปเจาะลึกต้นทุนการผลิตแก้วเก็บความเย็นกันที่ตึกค้าส่ง EU District 5 บริเวณชั้น 3 จะเป็นชั้นที่มีร้านค้าโรงงานจำหน่ายสินค้าประเภทของใช้ภายในโรงแรมทั้งแก้ว จาน ชาม อุปกรณ์สำหรับจัดงานเลี้ยง และก็รวมถึงแก้วเก็บความเย็นด้วยนั่นเอง
ตอนนี้อยู่ที่ร้านขายกระบอกน้ำแล้วก็กระติกน้ำนะคะ จะเอาให้ดูเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่คนไทยอ่ะชอบแล้วก็นิยมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแก้วน้ำเก็บความเย็นนะคะ มีปุ่มล็อกแบบนี้แล้วก็มีหูหิ้วแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสี rose gold สวยมากๆ ต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าจะซื้อไปเนี่ยไปขายเนี่ยต้นทุนต่อชิ้นจะอยู่ที่ 75 บาทนะคะ อย่างที่เห็นว่าตัวแก้วไม่ได้มีลายอะไรเลย ใช่ค่ะสำหรับใครที่อยากจะสั่งผลิตแก้วแบบนี้นะคะ สามารถสั่งผลิตได้เลยเพราะมีบริการปั๊มโลโก้ด้วยตีเป็นแบรนด์นะคะ แต่ว่าในส่วนของสินค้าเนี่ยตัวเนี้ยพวกเนี้ยจะมีขั้นต่ำนะคะลังหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ 50 ชิ้นนะคะ ขั้นต่ำ5ลัง ตัวนี้ 75 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีหลากหลายสีจะเป็นสี rose gold สีเขียวแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีเทาแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ เทาเทาเขียวๆแบบนี้นะคะอ่ะในส่วนของแก้วเก็บความเย็นอย่างที่เห็นด้านหลังเลยว่าเขามีหลากหลายดีไซน์หลากหลายโทนสีมากๆอ่ะว่าจะเป็นตัวแก้วที่เป็นแก้วถือเป็น feel กับกระบอกน้ำแบบนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของพวกกระบอกน้ำชาเก็บความร้อนแบบนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้ต้นทุนถูกๆล่ะมีไหมในส่วนก็ถูกๆมีเหมือนกันอย่างสินค้าตัวนี้นะคะ จะเป็นสินค้าราคาขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 55 บาทเท่านั้น ใน 1 ลังจะมีอยู่ 50 ชิ้น ขั้นต่ำในการสั่งซื้อจะอยู่ที่ 5 ลังนั่นเองค่ะ สามารถ custom สีได้นะว่าอยากได้สีแบบไหนเพราะเขามีโรงงานนะคะ เป็นร้านค้าผู้ประกอบการที่มีโรงงานเป็นของตัวเองนะคะ มาเปิดหน้าร้านเองที่อีอูนะ คนไทยเราก็จะฮิตนิยมเป็นแก้วแบบนี้ใช่ไหม ที่ไทยคือขายดีมากๆ แล้วก็เยอะมากๆเลย ตัวนี้จะเป็นแก้วขนาดใหญ่เลยนะคะ ความจุคือจุได้เยอะมากๆ มาพร้อมฝาเปิดปิดแล้วด้านในคือจุน้ำได้เยอะมากๆแบบนี้เลย ตัวนี้ราคาต้นทุนอยู่แค่ 115 บาทเท่านั้นเองแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบโชว์ด้านบนนะคะ แล้วก็มีจอแสดงผลด้านบนนะคะ เป็นแก้วชา ด้านในก็จะเป็นสแตนเลสแบบนี้ เวลาจะทานใช่ไหมใส่ใบชาตรงนี้แล้วก็คว่ำลงแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้เอาให้ดูกันบ้างจะเป็นในส่วนของกระติกน้ำที่เป็นแบบกระติกน้ำพกพานะคะ ความจุมีตั้งแต่ 1 ลิตร 2 ลิตร 3 ลิตร คือมีหมดเลยนะคะ ใครที่ชอบทานน้ำน้อย เหมาะมากเอาไปขายที่ไทยคือขายได้แน่นอนเพราะว่าคนไทยเป็นประเทศที่กินน้ำเยอะเนาะอย่างตัวนี้นะคะจะเป็นกระติกน้ำที่แบบมีหูหิ้วแบบนี้นะคะ ในส่วนของราคาเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าถูกแน่นอน อย่างตัวนี้นะคะที่ไทยขายเท่าไหร่ เคยเห็นไหมทุกคนขายเคยเห็นไหมราคาที่ไทยจะอยู่ประมาณ 200 หรือว่า100 up นะ ไม่ต่ำกว่า100แน่นอน แต่ว่าตัวนี้ทุกคนราคาอยู่เพียงแค่ 75 บาทเท่านั้น75 บาทเท่านั้นนะคะสั่งได้เลยลังหนึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 50 ชิ้นขั้นต่ำ5ลัง ถ้าเป็นไซส์แบบนี้ไซส์ใหญ่หน่อยโรงแรมไหมธุรกิจโรงแรมที่ต้องมีการน้ำร้อนน้ำชาอยู่ในโรงแรมแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกล่องข้าวเก็บความร้อนนะคะ ราคาตัวนี้จะแพงกว่าในส่วนของที่เป็นกระติกน้ำขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้กล่องข้าวจะราคาอยู่ที่ 500 บาทนะคะ จะเป็นกล่องข้าวดีไซน์สวยหรูนะคะ ตัวนี้บอกเลยมีน้ำหนักนะทุกคน เป็นงานคุณภาพดีๆนะคะ มีน้ำหนักนะ ด้านในก็จะเป็นแบบที่เก็บความร้อนแบบนี้เลยนะคะ มีหลายชั้นนะคะ ทุกคนเห็นไหม ใส่ซุปใส่ข้าวใส่อาหารแบบนี้เลยนะคะ เก็บความร้อนได้มีแผ่นซีลดูดีแบบนี้เลย พกไปทำงานเวลาใครชอบเอาข้าวไปกินที่ออฟฟิศแบบนี้นะคะ กลุ่มนี้ขายได้แน่นอนกลุ่มแม่บ้านกลุ่มพนักงานออฟฟิศนะคะ ราคาต้นทุนตัวนี้ถ้าเป็นดีไซน์สวยๆแบบนี้นะคะคุณภาพดีๆหน่อยจะอยู่ที่ประมาณ 500 บาทต่อชิ้นนะคะ แต่ถ้าอยากถูกหน่อยก็จะมี 200 บาท 300 บาทมีเหมือนกันนะคะแต่ถ้าใครสนใจนะคะ มาที่ EU นี่เพียงแค่ส่วนหนึ่งของใน EU นะคะ บอกเลยว่าที่เราเดินอยู่ตอนนี้คือมันหลากหลายโซนมากๆอยากให้ทุกคนลองมาเดินที่ EU ดูสักครั้งแล้วคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
แก้วเก็บความเย็นต้นทุนหลักสิบจากเมืองอี้อู เป็นโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้า และผู้ประกอบการคนไทย ด้วยต้นทุนที่ต่ำความต้องการของตลาดสูงทำเงินได้ดี แต่ต้องวางแผนการผลิตและตลาดให้ดี เน้นคุณภาพและสร้างความแตกต่าง เพื่อให้โดดเด่นท่ามกลางคู่แข่ง Go to China บริการไกด์พาเดินตลาดค้าส่งที่จีนผู้เชี่ยวชาญ รู้ลึกรู้จริงทุกแหล่งค้าส่ง ไม่มีพลาดดีลธุรกิจดีๆ CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย
CTW CARGO.